โอ้โหสนุกมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมอากาศร้อนๆนะครับปล่อยให้น้องบัวตอง เล่นโคลนเล่นน้ำเลยนะครับผม อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ สองสาวช่องพัง คำหมื่นของเราด้วยนะครับผม บัวตอง ร้อนนะครับ เล่นโคลนแช่โคลนเลยนะครับ ดูนะครับโอ้โห เล่นโคลนสนุกสนานเลยนะครับผมอากาศ ร้อนๆนะครับนอนแช่น้ำนะครับผมนี่ก็เป็นสระน้ำขนาดเล็กนะครับ มีหญ้าให้กินด้วยนะครับหญ้าเขียวๆแบบนี้นะครับทั้งกินทั้งเล่นนะครับ ส่วนข้าวเหมือนอยู่ตรงนู้นนะครับผมนู้นนะครับ ข้างบนนะครับมองเห็นหรือเปล่านะครับบัง บังใบไม้นะครับบังป่าไม้นะครับ ตรงนี้เป็นป่าธรรมชาตินะครับ นี่นะครับดูนะครับ โอ้โหสนุกมากๆเลยนะครับ เล่นเสร็จแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับไปหากินหญ้านะครับ หากินหญ้านะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยเขียวนะครับผมแห้งๆหมดแล้วนะครับ เหลือเฉพาะด้านล่างนะครับด้านล่างก็ ยังมีพอได้กินนะครับแต่ก็ ไม่กินนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ ช้างจะเล่นโคลนเล่นน้ำมากกว่านะครับช่วงตอนกลางวันนะครับ เล่นโคลนเสร็จแล้วก็ขึ้นไป ถูต้นไม้นะครับ ครับขึ้นไปถูต้นไม้นะครับผม เล่นโคลนเสร็จแล้วก็คันนะครับคันเนื้อคันตัว ต้องขึ้นไปถูเนื้อถูตัวนะครับผม นี่คือหลุมนะครับผม เขาทำเป็นหลุม เล่นโคลนของเขาเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งเล่นทั้งอาบนะครับ ลงมาอีกแล้วนะครับ เวลาร้อนก็ลงมาเลยนะครับ ก็จะเหยียบก็จะย่ำให้เป็นน้ำนะครับ ก็จะใช้งวง นะครับ ตักโคลนขึ้นมาอาบตัวเองนะครับ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับ ไปแล้วไปแล้ว เล่นแป๊บเดียวก็ขึ้นไปนะครับ บัวตองไม่เหมือนคำหมื่นนะครับ เล่นแป๊บเดียวก็ขึ้นนะครับ นะครับ ดูเขาครับ ดูก็ถูต้นไม้นะครับ หักหักแล้วหักแล้ว หักไปเนาะหักไปเนาะ ช้างป่านะครับ ดูครับ เรามาพบช้างป่านะครับ เจอช้างป่าเล่นโคลนอยู่นะครับ มาเจอช้างป่าเล่นโคลนนะครับ เขาเหมือนจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ในป่าลึกนะครับ ยืนหลบร่มอยู่ด้านในนะครับ คำหมื่นนี้ไม่ถึงน้ำนะครับคันนี้ เราผูกคำหมื่นไม่ให้ถึงน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเล่นน้ำพร้อมกัน จะล่าเริงแล้วน้องจะ กลัวเจ็บแข้งเจ็บขาได้นะครับ อันตรายนะครับ เพราะว่าคำหมื่นเวลาเล่นน้ำแล้วเขารุนแรงนะครับ รุนแรงมากๆเลยนะครับ เราต้องระมัดระวังนะครับ ว่าไงครับหมื่นร้อนไหมเนาะ เราพบช้างป่า สองเชือกนะครับ โอ้ช้างป่าเชือกนี้ อ้วนมากๆเลยนะครับ ช้างป่าเชือกนี้อ้วนมากๆเลย คำหมื่น ร้อนไหมลูกร้อนไหม ง่วงนอนครับเมื่อคืนสงสัยไม่ได้นอนนะครับ พอดีเราพักในวัดเมื่อคืนนะครับ พักอยู่กับวัดแล้วก็หมา น้องหมาเห่าทั้งคืนเลยนะครับเห่าทั้งคืน แทบจะไม่ได้นอนสงสัยอาจจะไม่ได้นอนนะครับยืนหลับเลยนะครับ ยืนหลับนะครับทุกท่านทุกคนยืนหลับแล้วนะครับ น่าสงสารน้องช้างมากๆเลยเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนบัวตองนอนนะครับแต่ว่า คำหมื่นเป็นคนยืนเฝ้าเมื่อคืนเราผูกให้เขาอยู่ใกล้ๆกันนะครับทีนี้ น้องหมาเห่าทั้งคืนนะครับน้องหมาเห่าทั้งคืน คำหมื่นไม่นอนให้น้องนอนนะครับคำหมื่นน่ารักมากๆเลยนะครับยืนเฝ้าให้น้องนอนนะครับยืนเป็นเวรให้น้องนะครับ คำหมื่นยืนอยู่ข้างๆบัวตองเลยนะครับ บัวตองก็นอนอยู่ข้างๆคำหมื่นแต่ว่าคำหมื่นยืนหลับนะครับไม่ไม่ยอมทิ้งตัวลงนะครับเมื่อคืนนะครับ ช่วงกลางวันก็เลย ยืนหลับนะครับ นี่นะครับ ยืนหลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้คำหมื่นพักผ่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบัวตองต่อนะครับ ให้คำหมื่นพักผ่อนก่อนนะครับคำหมื่นง่วงนะครับ ดูนะครับดูเราเราแอบดูครับ ว่าเขาจะลงยังไงนะครับ เวลาร้อนเขาจะลงมานะครับ ลงมาเล่นโคลน ล้มต้นไม้ไปแล้วหนึ่งต้นนะครับบัวตอง ถูไปถูมาต้นไม้ล้มเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาดูช้างป่าสองเชือกนะครับอยู่กลางป่าเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสองสาวช่องพัง คำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ